สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ เสียงเพชรแบบ <coughs> เป็ดเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพชรจะไป เดิน สวนจตุจักรค่ะ จะไปดูตลาดแล้วก็ไปดูสวนด้วย เป็นครั้งแรกของเพชรที่จะเดินสวนจตุจักรไปด้วยกันเลยค่ะ
บัตรคิวที่สี่สิบสี่นะคะรบกวนลูกค้ารอให้อยู่สักครู่นะคะขอบคุณค่ะ ผัดไทยหมูดองค่ะ
มาถึงสวนจตุจักรแล้วค่ะเพื่อนๆ ครั้งแรกเลย Where you going? คนไทยหรือคนต่างชาติ <laughs> นึกว่าต่างชาติ ไม่ได้ขึ้นรถไฟใต้ดินหรือลอยฟ้ามาประมาณปีกว่าๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้สถานีแบบเยอะมากนะคะ เพชรพักอยู่ที่นี่ค่ะ ห้วยขวาง ตอนนี้เพชรมานี่ค่ะ ที่สวนจตุจักร กี่สถานี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สถานีค่ะ เพชรอยู่นี่นะคะ ถ้าจะไปดอนเมืองก็มาขึ้นมาลงบางซื่อ แล้วก็ไปดอนเมืองค่ะ เพชรอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าจะไปสุวรรณภูมิก็มาเพชรบุรีค่ะ แล้วก็จะไปสุวรรณภูมิได้เลย สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง เอ้ยพี่คะเข้าสวนนี่ตรงไหนเหรอคะ ค่ะ กรุงเทพเดือนนี้ร้อนมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฝนไม่ตกเลยนะคะ เพชรมาอยู่เมืองไทยเดือนครึ่งแล้วค่ะ ฝนไม่ตกเลย ออกจากประตู เอ็ม อาร์ ที มานะคะ ก็เลี้ยวซ้ายมา ห้าสิบ เมตร ทางเข้าสวนค่ะเพื่อนๆ ก็มาเจอหอนาฬิกาตรงนี้ เจอรถ รดน้ำพอดีเลย กำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็ตัวแรกเลยค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย มาต้อนรับเพชร เดินเข้ามาก็เห็นบึงตรงนี้ตรงหน้าค่ะ ก็เลยแวะชมบึงก่อนค่ะ ว้าว เห็นปลาแล้วค่ะเพื่อนๆ มีปลาตัวใหญ่ด้วย มีปลาเสือ ตรงหน้าเพชรนะคะ ตรงนี้ก็คือ บี ที เอส ค่ะ ถ้าลงไปใต้ดินก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที ค่ะเพื่อนๆ สวนจตุจักรพอเข้ามาแล้วก็ทำให้ลืมความวุ่นวาย ความเมืองกรุงได้นะคะเพื่อนๆ เพชรกำลังเห็นต้นทานตะวันตรงนี้ค่ะ ว้าว กำลังเป็นวัยรุ่นเลยค่ะ ชูช่อรับแสงอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆ กรุงเทพกำลังสร้างตึกเยอะเลยนะคะ สองสามตึกนี้เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ครั้งแรกค่ะที่มาสวนจตุจักร รู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกิน ที่เรามีสวนอยู่ตรงใจกลางเมืองแบบนี้ อีกหนึ่งสวนนะคะ หลังจากที่เพชรไปสวนลุมพินีมา แล้วก็สวนเบญจกิติมา สวนจตุจักรก็เป็นอีกหนึ่งสวนที่บริหารจัดการได้ดีเลยค่ะ เห็นความร่มรื่น เห็นการจัดการเรื่องต้นไม้ตรงนี้นะคะ สวยชอบมาก เริ่มงามแล้วค่ะ สวยงามค่ะ กำลังเป็นวัยรุ่นค่ะ สวยๆ เดี๋ยวจะเดินเลาะน้ำไปนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เห็นปลาเยอะแยะเลยค่ะ เดินต้องระวังหน่อยนะคะ ไม่งั้นอาจจะพลาดพลั้งเล่นสงกรานต์ มีแก้วน้ำด้วยหนึ่งใบค่ะ คีบแก้วกาแฟแบบนี้มีน้ำแข็งข้างในก็ทำให้อุณหภูมิร่างกายเย็นได้นะคะเพื่อนๆ เพชรดื่มกาแฟหมดแล้วล่ะ แล้วเพชรก็เอาแก้วมาคีบไว้ เย็นดีค่ะ ไปค่ะ เดินสวนด้วยกันค่ะ มีต้นมะพร้าวด้วย สวนจตุจักรก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ทำให้คนที่พักอาศัยในกรุงเทพมีที่พักผ่อนหย่อนใจ เพชรเห็นผู้คนมานั่งกันนะคะ บางคนก็นำเสื่อมาปูปิกนิกนะคะ ก็มานั่งสมาธินะคะ มีนกกำลังเดินรายล้อมเลยฝั่งโน้น บางคนก็มาเป็นคู่ บางคนก็มาเป็นครอบครัวค่ะเพื่อนๆ ส่วนเพชรนั้น คนเดียวค่ะ ตรงนี้เป็นสวนจตุจักรนะคะ เอ็ม อาร์ ที ประตูหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เอ็ม อาร์ ที ประตูสองอยู่ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ประตูนี้เปิดให้เข้าตลาดนัดจตุจักรได้ค่ะ เพชรจะเดินทะลุจากสวนจตุจักรไปตลาดนัดจตุจักรค่ะ ต้นไม้ตรงนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีเหลืองปนกับสีเขียวสวยงามค่ะ มีประตูทางออกตรงนี้ค่ะ ข้างสวนเด็กเล่นนะคะ ประตูออกไปตลาดจตุจักรได้ค่ะเพื่อนๆ บี ที เอส ค่ะ เอ็ม อาร์ ที ค่ะ
รับอะไรดีจ๊ะ
เดินมาถึงสวนจตุจักรตลาดนัดแล้วนะคะ มาดูกันวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆว่าเพชรจะช้อปปิ้งอะไรไปบ้าง ได้อะไรไปบ้าง มีเงินมาเท่าไหร่ จะหมดกระเป๋าหรือเปล่า ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วเจอกันค่ะ ไปเพื่อนๆ เพชรจะซื้อกางเกงช้างกับ ชุดแสกช้างนะคะ ดูกันว่าเพชรจะได้สีอะไรไป